สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ มื้อนี้กะอย่างที่สาวบัวเคยเกริ่นไว้ให้พี่ให้น้องฟังเนาะ ว่าวันที่ 12 เนาะ เฮาสิมีงาน เขาเอิ้นว่างานรวมพลคนยูทูบเบอร์เนาะ ที่ได้มาพบปะสังสรรค์กัน แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์นำกันเนาะ กะในตอนนี้เนาะ กะมียูทูบเบอร์สองช่องเนาะ ที่มาร่วมกับสาวบัวในมื้อนี้เนาะ กะบ่แม่นคนอื่นคนไกล พี่น้องหลายๆ คนกะอาจสิคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือช่องโนนสังหลงกรุงบายนายน้อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ช่องนายพลดูเลยเนาะจ้ะเนาะ สาวบัวก่อนอื่นก็สิกราบสวัสดีพี่นายพลเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สวัสดีพี่นายน้อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณทั้งสองท่านเนาะ ที่มาร่วมงานในมื้อนี้เนาะ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นำกันเนาะ ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเนาะ สาวบัวก็ดีใจเนาะ เพราะว่าบ่คิดบ่ฝันว่าสาวบัวสิมีมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่คิดว่าสิมี เขาเอิ้นว่ามีงานแบบนี้เกิดขึ้นอยู่สถานที่แห่งนี้เนาะ ก็ดีใจเนาะพี่น้อง ดีใจได้มาพูดคุยกันเนาะ ก็นี่ล่ะก็สิมาถามความรู้สึกทั้งสองท่านเนาะว่าหลังจากที่ได้มางานนี้แล้วมีความรู้สึกว่าจั่งใดเนาะ ก็สิมาพูดคุยกันเนาะจ้ะเนาะ ทั้งสองช่องเลยเนาะจ้ะเนาะ
ครับ พี่นายพลเป็นจั่งใดครับมื้อนี้
ค่ะ ก็สิถามความรู้สึกเนาะ
ยินดีครับ ก็ที่แรกว่าสิมาแต่โดนแล้วเนาะ บ้านน้องสาวลาวบ่าวแถง สิมาก่อนไอ้ <laughs> นายน้อยโนนสังหลงกรุงด้วยซ้ำไป
รู้จักกันแต่โดนเนาะ แต่ว่าบ่ทันได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมยาม
ทั้งๆ ที่อยู่แถวๆ นี้แหละ ผมก็อยู่รามอินทราเนาะ ก็ไกลพอสมควร แต่ก็มา แต่วันนี้ได้มาแล้ว <laughs> เพราะว่านัดกับนายน้อยไว้ก็ได้มา มาพูดคุยกัน แล้วก็มีกับข้าวนั่งทานกัน โดยที่นายน้อยเป็นคนจัดการเนาะ นายน้อยเป็นคนจัดการครับ
สาวบัวนี่เป็นเจ้าของสถานที่ แต่ว่าพี่นายน้อยนี่สิเป็นคน
เป็นคนเฮ็ดกับข้าว จัดการเรื่องอาหาร เฮ็ดกับข้าวแซ่บครับ
ขอบคุณหลายๆ
คน สปป.ลาวเนาะ
อย่ากัดแข้วเอาเด้อ
เว้ากันตรงๆ อ่ะ คน สปป.ลาว แต่ว่าเฮ็ดกับข้าวไทยแซ่บครับ เออ แบบแม่นเลย ถูกปากครับ แซ่บ ก็ดีใจครับที่ได้มาหาน้องบัว ในที่สุดก็มาจนได้ มาเจอกันจนได้ ทั้งๆ ที่อยู่ในกรุงเทพด้วยกัน ก็ไม่ได้เคยเจอ ก็อยากจะเจอ อยากจะเห็นเนี่ยผักเนี่ย ก็เลยวันนี้ก็ได้มาเห็นเต็มที่แล้ว ก็อบอุ่นเนาะ อบอุ่นดี คือเราเข้าใจหัวใจยูทูบ แล้วก็เข้าใจน้องๆ ที่ต่างบ้านต่างเมืองมา แล้วก็มาอยู่ทำมาหากินอยู่ที่ประเทศไทยเรา เราก็อยากมาเป็นกำลังใจให้น้องๆ ให้มีกำลังใจทำงาน แล้วก็มีการดำเนินการเกี่ยวกับการทำช่องยูทูบให้มันต่อๆ ไป ก็มานั่งพูดกัน พูดคุยแลกเปลี่ยนนู่นนี่นั่น หลายอย่างอยู่ครับ เว้ากัน
เว้านัวหัวม่วนกันเนาะ
เกี่ยวกับ ยูทูบนี่แหละบ่ได้เว้า พอมาเจอหน้ากันก็แบบ คือเหมือนมันคุ้นเคยกันเลยอะมันไม่ได้มาเขินมา บ่มาอายกันเลยครับนั่งธรรมดา อีกอย่างเราก็อายุมาก มันก็เลยแบบ ดูเป็นเรื่องปกติไม่อายครับก็เหมือนที่เราคุ้นเคยกันเลยอย่างนายน้อยเนี่ยเจอกันอยู่ในคลิป แล้วก็โทรศัพท์คุยกันไม่เคยเจอตัวจริงเลยเคยได้ยินแต่เสียงสวัสดีครับท่านผู้ชม
มักขนาดเด้เสียงแบบว่าเสียงมีเสน่ห์นะมัก
มักขนาดเสียงเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชม
เปิดหน้านิด
เปิดหน้าอันให้เบิ่ง
สำหรับคลิปนี้ นายน้อยหลงกรุงจะพาท่านผู้ชม ไปพบกับสถานการณ์น้ำเขื่อน ประมาณนั้นเนาะก็เลยเจอหน้าเพิ่น
มื้อนี้มาเจอแบบตัวเป็นๆเนาะก็โอ้ยดีใจดีใจ
มาเจอกันตัวเป็นๆ ดีใจครับดีใจ เหมือนกันกับดีใจครับ ให้กำลังใจสำหรับพวกผมบ่เป็นหยังดอกสำหรับผมกับนายน้อยนี่ไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าเป็นห่วงน้องๆที่มาจาก ต่างบ้านต่างเมืองเราก็มาเป็นกำลังใจให้มีอะไรเราก็อยากให้ วันนี้ก็เอามาให้ ไม่ใช่ว่ามันเหลือใช้แต่เรามาให้น้องเขาเราไม่ได้ใช้ถ้าได้ใช้ได้ก็ใช้เนาะ ก็อย่างอยู่ที่ ต้นคลิปนายพลเนาะก็จะมี ก็ ดีใจที่มาเจอตัวจริงน้องๆยูทูบ รักกันทุกคนเนาะยูทูบไม่แบ่งว่าคุณจะเป็นใคร มาจากไหน ประเทศอะไรเนี่ยทุกคน เป็นพนักงานยูทูบคือกันเบิดครับ แต่ละคนก็จะมีเวลา มีภารกิจ เฮ็ดงานแต่ละส่วนแต่ละฝ่ายคือกันนั่นแหละคล้ายๆกับเราเฮ็ดงานแหละ นายน้อยอยู่ส่วน พลาธิการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ นายพลอยู่ส่วนวิชาการประมาณนี้เนาะ ทุกคนต่างมีหน้าที่ยูทูบเบอร์นะ เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะนายพลก็ ขอเน้นเลยว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับรักกัน มีอะไรปรึกษากันมีอะไรคุยกันเนาะช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็จะพยายามอะไรประมาณนั้น ดีใจครับดีใจพี่น้องฟังเล่าวความเด้อสู้ๆครับสู้ๆนะ ครับแค่นี้แหละครับจะให้นายน้อยบอกต่อ
เดี๋ยวต่อไปก็สิเป็นพี่นายน้อยเนาะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ ดีใจที่ ได้มาพ้อกันมื้อนี้ ที่ดีใจที่สุดก็คือที่นายพลมานะครับ นายพลนี่ก็เห็นเพิ่นตั้งแต่ทีแรก แต่เข้ามาในวงการยูทูบ มื้อนี้ก็ได้ชวนเพิ่นมา เพิ่นก็มา ก็มีอีกหลายคนหลายช่องว่าสิมาอยู่แต่ว่า พอเอาเข้าจริงๆก็ติดภารกิจติดนั่นติดนี่ก็บ่ได้มาก็บ่เป็นหยังโอกาสหน้าก็ยังมี มื้อนี้พี่นายพลมาเพิ่นก็บ่มามือเปล่าเพิ่นก็มีของมามอบให้ มีมอบให้ก็จะได้ใช้ประโยชน์แน่นอน
อืม
ส่วนของที่กินนี่ก็
เนาะของที่มามอบให้
นี่ของ มามอบให้เป็นไมค์อย่างดีราคา
ไมโครโฟน
ไม่โคโฟนเนาะ
1,700
1,700 บาทว่าซั่นเพิ่นก็ แบ่งปันกันใช้เนาะ
จั่งใดก็ต้องขอขอบพระคุณ
ไม่ใช่ ครับครับ
ครับ
พี่นายพลอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ
ยินดีครับยินดีครับ
ก็ดีใจนำนะครับให้ที่นี่เอา
<laughs>
ก็ หลายๆช่องที่ยังบ่ทันได้มีเวลามาพ้อกันคิดว่าโอกาสหน้าก็ คงสิหาโอกาสมาพ้อกันมานั่งพูดคุย มื้อนี้มีอาหารหลายอย่างครับอาหารทะเลมีปลา ปลานี่ตัวใหญ่ๆเลยนี่ครับ
ปลาตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
เป็นไงครับ
ครับปลานี่ตัวบักใหญ่เลยนะกินบ่หมดมื้อนี้
ทะเล น้อยๆกลัวมาเนาะปลาหมึก
เอา ครับ มาจากเรือพรพิฆเนศนะเปียปลาหมึกก็มีนะ
กินบ่หมดพี่น้อง
ยังเหลืออยู่
ปลาหมึกนี่ยังเหลืออีกพู้นน่ะยัง
พูดนะยังเป็นกะละมังพี่น้อง
เทิงปลาหมึกเทิงปลา
ก็เสียดายเนาะ เอาเฮ็ดกินได้หลายมื้ออยู่
ครับเทิงผักเทิงสลัดเนี่ยเทิงยำเทิงต้มยำ บ่อึดบ่อยากนะ
บ่แม่นแต่ในกระมังในกล่องยังเต็มอยู่ครับ
<laughs> ในกล่องโฟมก็ยังมีอีก <laughs> นี่ครับ เตรียมมาให้พี่น้องไทย YouTube มาพ้อกัน
คิดว่าสิมาหลายคนเนาะ
ครับคิดว่าสิมาหลายคนแต่จริงๆ
จัดเต็มเลย
ก็ว่าสิมาหลายคนแต่ว่าก็ติดนั่นติดนี่ครับ ติดภารกิจก็บ่ว่ากัน
ตื่นเต้นจนนอนบ่หลับเมื่อคืนนี้
นอนบ่หลับเตรียมสถานที่แต่มื้อนี้กินอยู่นี่
เตรียมสถานที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้
เที่ยต่อไปเนี่ยหลังปีใหม่หรือว่ายามใดสิไปกินอยู่ประเทศลาวเด้บัดนี้เรา
อืมแม่น
สิไปกินอยู่บ้านสุวรรณ
สิไปกินอยู่
อยาก
เขต
อยาก
ประเทศเพิ่นนี่
ให้ภาพนั้น
มีเด้อยาก
สะหวัน
เกิดขึ้น
มีเด้
นะเขต
พี่น้อง
อยากให้เกิดอีหลี
อยู่ดีมีแรง
ทางพู้นนะทางประเทศลาวนะเตรียมไว้เด้อสิไปกินอ่ำเป็ดอยู่
อ่ำเป็ดติ เอิ้นอ่ำเป็ด
<laughs> ต้มปลาก็ได้
ยินดีต้อนรับเป็นอย่าง
ต้ม
ครับ
ยิ่งเลยสาวบัวอยาก
เป็ดคือสิแซ่บ
ให้มีภาพนั้นเกิดขึ้นจริงๆเนาะแต่ส่ำนี้นี่สาวบัวก็ต้องบอกเลยว่ามีความสุขอีหลีพี่น้องมีความสุขที่ได้เห็นพี่ๆน้องๆได้มาพูดมาคุยกันเนาะสาวบัวก็เป็นเด็กน้อยบ้านนอกผู้หนึ่งเนาะเข้ามาทำงานในเมืองไทยก็บ่ฮู้ว่า
อืม
สิมาถึงจุดนี้ได้สาวบัวบ่ทันได้แม่นคนดังดอกแต่ว่า ส่ำนี้นี่สาวบัวก็ถือว่าภูมิใจสุดๆแล้วพี่น้อง
ได้ไปเยี่ยมไปยามไปหานั่นหานี่กินกันแนวแซ่บๆมักแนวใดบรรยากาศแนวใดเราก็
แม่น
ถือว่าเป็นพี่น้องกันแล้วล่ะในวงการยูทูบ
ไทยกับลาวเนาะมันก็อยู่ติดกันเนาะมันไปมาหากันสะดวกอยู่ดอก
ครับ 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 นั่นล่ะก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ ซุมถ้าผู้ใดบ่ทันได้มาก็โอกาสหน้าเด้อครับเด้อมาพ้อกันแน่นอน
โอกาสหน้าห้ามพลาดเด้อพี่น้องเนาะอยากให้มาเห็นมาร่วมกันเนาะสิได้แบบว่า
ครับ ครับ
เขาเอิ้นว่าหยังฮักแพงแบ่งปันกันพี่น้องเนาะมาเห็นกันมาพ้อกันแล้วก็ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันพี่น้องลาวกับไทยนี่ส่ำพี่กับน้องเนาะมีหยังก็แบ่งปันกันช่วยเหลือกันหั้นนะพี่น้องเนาะสาวบัวนี่โอ้เบิดคำเว้าเลยพี่น้องมื้อนี้เบิดคำสิเว้าคือดีใจแรงจนเว้าบ่ออกพู้นแหละจนบ่ฮู้ว่าสิเว้า
ครับ
บ่ฮู้ว่าสิเว้าคำว่าจั่งใดเนาะด้วยความที่ดีใจแล้วก็ทั้งตื่นเต้น บ่คิดว่าสิภาพในมื้อนี้สิเกิดขึ้นจริงๆกับสาวบัวกับบ่าวใบเนาะ
เคแล้วเนาะก็ มื้อนี้ก็ อย่างน้อยก็สิกินอาหารแล้วก็สิมีร้องเพลงอยู่ทางหลัง
นั่นล่ะเฮาก็สินั่นล่ะก็จริงๆก็กินกันมาตั้งแต่มื้อเว้นเนาะเดี๋ยวก็สิมี
ก็สิมีคาราโอเกะก็สิมีบรรยากาศนะ อ่า
โชว์ลูกคอกันแหน่จักเล็กจักน้อยเนาะแต่ว่าก็หลังจากนี้พุ่นล่ะเพราะว่าคันตอนนี้ก็คือมันบ่ได้เนาะเดี๋ยวสิมีเหลืองมีแดงอิหยังเกิดขึ้นน่ะนะก็สิหลังจากนี้พุ่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็ สำหรับคลิปนี้เนาะก็ เป็นงานที่แบบว่าอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเนาะก็สาวบัวก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่นายน้อยอีกเทื่อนึงแล้วก็กราบขอบพระคุณ
ครับยินดีครับ
พี่นายพลที่มาให้กำลังใจมาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะมา
ยินดีครับ
เห็นกันแล้วก็คือจังสาวบัวเว้าหั้นแหละเนาะฮักกันแพงกันมีหยังก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะก็
เดี๋ยว
สำหรับในมื้อนี้ภูมิใจ
เดี๋ยวฝากนิดหนึ่ง ฝากให้คนที่กำลังไข้อยู่นั่นนะ
<laughs> ฝากถึงคนไข้อยู่พะนะ
คนไข้อยู่นั่นเนี่ย
คนบ่สบาย
คนบ่สบายบอกว่าสิมา
ให้หายไวๆ
แต่ว่าก็มาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังคันวันอาทิตย์จั่งสิมาได้ว่าติเที่ยหน้าจัดวันอาทิตย์ต้องมาให้ได้เออ
เออ จัดวันอาทิตย์ดีกว่า
เออ
เพราะว่ามีเสียงอันผู้ลางคนเพิ่นเว้าว่าอันฮู้อยู่ว่าหยุดได้วันอาทิตย์แต่ว่าบ่ยอมจัดวันอาทิตย์แสดงว่าย้านเปลืองตอนพะนะ เนาะเดี๋ยวรอบต่อไปเนาะก็สิได้จัดตามคำเรียกร้องเนาะแต่
ต่อไปนี่
ให้ให้นายน้อยนั่นเป็นคน
ว่าขออย่างเดียวมาให้ได้
ครับ
นัดแนะได้เลยคันบ่มาเด้อ
ครับ วันอาทิตย์เด้อแต่ว่าก็ขอให้หายไข้นะ
มีเทื่อแรกก็ต้องมีเทื่อต่อๆไปเนาะ
ครับให้หายไข้หายป่วยไวๆ
จ้าให้หายป่วยไวๆเนาะจ้ะเนาะให้กำลังใจเด้อ
น้องพรน้องพร
พรเริงร่า
น้องพรเรื่องล่าน้องสาว
<laughs> เออพรลงแล้ว
อันอีกผู้หนึ่งคือกันแต่ว่าบ่ได้แม่น
อ๋อ
น้องสาวพ่อแม่เดียวกันแต่ว่าเป็นน้องสาวในนี่ล่ะรู้จักกันในยูทูบเบอร์กะ
คนทางเดียวกันระวังนะเออ
คนทางเดียวกันจ้ะคนทางเดียวกันเนาะก็ได้มารู้จักกันฮักแพงกันน้องพรนี่เป็นคนที่น่าฮัก เป็นคนที่น่าฮักอีหลีเนาะก็นั่นล่ะฝากถึง
เนี่ย
พี่น้องทุกๆคนนำเนาะจ้ะเนาะจังไดโอกาสหน้าอย่าพลาดเด้อพี่น้องเนาะมาพ้อกันให้ได้เนาะแล้วก็
ใช่ ญาติพี่น้องทุกคนนั่นแหละที่ ครับ
ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวบัวตลอดมาเนาะผิดพลาดประการใดสาวบัวกราบขอโทษขออภัยไว้ณบ่อนนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิได้ลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ก็กราบสวัสดีอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสู้ๆครับ
สบายดี